สวัสดีครับ ผมชาญศิลป์ ทรัพย์โนนหวายนะครับ ประธานกลุ่มแรงงานเพื่อสังคม วันนี้ก็จะมาตอบคำถามให้กับทายาทผู้ประกันตนทุกคนเลย ในกรณีที่มีญาติที่เป็นผู้ประกันตนแล้วเสียชีวิต ว่าทายาทจะมีสิทธิ์ได้รับเงินใดจากกองทุนประกันสังคมบ้าง หลายคนคงทราบดีอยู่แล้วนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบ ใครที่ทราบอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร ถือว่าทบทวนร่วมกัน แต่ใครที่ยังไม่ทราบก็ฟังข้อมูลรายละเอียดดังต่อไปนี้ให้ดีๆนะครับ สิทธิที่ 1 ที่ทายาทจะได้รับนะครับ ก็คือค่าจัดการงานศพ หรือค่าทำศพจำนวน 50,000 บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และผู้ประกันตนมาตรา 39 ผู้ซึ่งส่งเงินสมทบเข้ากองทุนครบตามเงื่อนไขของประกันสังคม นั่นก็คือ 1 ใน 6 เดือนก่อนผู้ประกันตนเสียชีวิต จะมีสิทธิ์ได้รับค่าทำศพจำนวน 50,000 บาท ซึ่งจะจ่ายให้กับผู้จัดการงานศพนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมมาแล้ว 6 ใน 12 เดือน เว้นแต่กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนมาแล้ว 1 ใน 6 เดือน ก่อนเดือนที่เสียชีวิต จะได้รับสิทธิ์ ค่าจัดการงานศพสำหรับทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 จะได้รับอยู่ที่ 25,000 บาทสำหรับทางเลือกที่ 3 จะได้รับที่ 50,000 บาท โดยจะจ่ายให้กับผู้จัดการงานศพ ใครเป็นผู้จัดการงานศพ คนผู้นั้นนะครับก็ต้องดำเนินการตามรายละเอียดที่เกี่ยวข้องสำหรับการเบิกรับเงินก้อนนี้ สิทธิที่ 2 ที่ทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับ ก็คือเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เมื่อจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 36 ถึง 119 เดือน จะได้รับเงินสงเคราะห์ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ย 4 เดือน หากจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 120 เดือน จะได้รับเงินสงเคราะห์ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ย 12 เดือนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทั้งทางเลือกที่ 1 และ 2 จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 60 เดือนก่อนเดือนที่ตาย จะได้รับเงินสงเคราะห์จำนวน 8,000 บาทนะครับ สิทธิที่ 3 ที่ทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับนั้นก็คือเงินจากกองทุนกรณีชราภาพ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประกันตนนั้นจะนำส่งเงินเข้ากองทุนครบเงื่อนไขรับบำเหน็จหรือบำนาญกรณีผู้รับเงินชราภาพถึงแก่ความตายภายใน 60 เดือน นับแต่เดือนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพ ให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพจำนวน 10 เท่าของบำนาญชราภาพ รายเดือนที่ได้รับคราวสุดท้าย ก่อนผู้ประกันตนถึงแก่ความตายให้แก่ทายาทของผู้ประกันตน นี่ก็คือสิทธิ์ของทายาทผู้ประกันตนที่จะได้รับจากกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับ